คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เอาละครับช่วงนี้ก็จัด ให้เป็น วัน ที่เท่าไหร่ครับวันที่24นะครับ24พฤศจิกายน 2563 ครับ งวดต่อไปก็จะเป็น1ธันวาคมนะเรามีสูตรหลงเหลือวันนี้คงจัดเรียบร้อยครับ หนึ่งในสูตรที่เราภูมิใจที่สุดสูตรหนึ่งก็คือหน่วยบนครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่า3ดาวครับ ถ้าเป็นสมาชิกติดตามชมชุดเลขบนที่เราเข้า3ตัวบนตรงเลยนะครับ2งวดมาแล้วนะ งวดที่ผ่านมางวดที่3เนี่ย3ตัวบนเราไม่เข้านะเราเข้า3ตัวบนตรงมา2งวด งวดที่3นี่เข้ามาแต่หน่วยบน สูตรหนึ่งครับสำหรับชุดล่างนี่เข้า10ล่างชุดบนเข้าหน่วยบนนะครับยังไม่เต็มร้อยสำหรับงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายมากนะ6กับหัว9กับหัว นะเราไปเน้นเลข9นะ9991นะ จริงๆมัน61นะ661เลขล่าง49เป็น46นะ เอาใกล้เคียงครับแต่ก็ยังมีสูตรที่ปีกย่อยก็คือหน่วยบน3ดาวแล้วนะเข้ามางวดที่ผ่านมาเดี๋ยวไปดูกัน งวดที่ผ่านมาให้เลข1ออก661นะครับ1เข้าในตำแหน่งหน่วยบนถูกต้อง แผ่นเดิมอยู่ไหนอยู่นี่ครับ เอาละครับ บางท่านจะจำได้ย้อนไปดูคลิปนะครับปักหลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายน ตอนนั้น2ดาว8งวดสถิตินะครับ ใช้หลักหลักแสนเนี่ยบวกหลักหน่วยล่างหลักแสนบวกหน่วยล่าง2หลัก แล้วไปบวก0 4 2คงที่5บวก0ได้5เดินหน้า0ก็ได้5ตัวเดิม5เดินหน้า4ได้9 9เดินหน้า2เป็น11ได้เลข1 5 9 1ครับออกอะไรครับ6 6 1 4 6เลข1ครับเข้าในตำแหน่งหน่วยบนเป็นหาถูกต้อง นี่นะครับถูกต้องนะถ้าจะย้อนไปดูสถิติเขานิดหนึ่งนะดู โอเคครับเดี๋ยว จะให้ชมแผ่นแรกๆเลย นี่16ตุลาคม2563ตอนนั้นเลยนะ เราย้อนไป1กรกฎาคมเลยได้เป็น1กรกฎาคม ช่วงนั้นเป็นสูตรใหม่อยู่เลย แสนหลักแสนบวกหน่วยล่างแสนบวกหน่วยล่างบวก0 4 2คงที่ นะหลักแสนนี่เลข3บวกหน่วยล่างเลข3 3 3เป็น6นะทวนให้1รอบ6บวก0ได้6 6เดินหน้า4เป็น10ใช้เลข0 0บวก2ได้2 6 0 2ออก2 8 6 6เข้าหน่วยล่างนี่ วันที่16กรกฎาคม มา1สิงหาคมนี่เลข1เข้าหน่วยล่างขอโทษครับหน่วยบนครับหน่วยบนขอโทษนะครับ6เข้าหน่วยบน1เข้าหน่วยบนครับ391ต่อมา1ก็เข้าหน่วยบน811วันที่16สิงหาคม ขึ้นมา1กันยายนนะครับ7เข้าหน่วยบน997 3เข้าหน่วยบนครับ0 3 0 3 0 8 3นะครับ16 กันยายน มา1ตุลาคมกันยาแล้วก็ตุลาก็เป็นเลข3เช่นเดิมครับ893นะ แล้วก็มา16ตุลาคมเลข1ครับเนี่ย1ก็ออกบ่อยนะ หน่วยบนนี่1ออกบ่อยบ่อยมากมากจริงๆนะ เป็น051 16ตุลาคม ขึ้นมาเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ครับ1ดาว วันที่1พฤศจิกายนนี่1ดาว ตอนนั้นเราทำเข้ามา404จำได้เลยนะตอนงวดแรก3ตัวบนตรงไม่ค่อยทำได้ง่ายๆครับ รัฐบาลไทยด้วยนะเข้า3ตัวบนตรงนี้แต่ว่ายากพอสมควรปีหนึ่งเนี่ยครับเข้าก็นะครับมันเข้ายากจริงๆ โอเค4เข้าในตำแหน่งหน่วยบน404นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ประทับใจที่สุดก็คือเข้ามา2งวดเลย จาก404เราเข้ามา ตอนนั้น551จำได้นะครับเนี่ย051ใช่ครับงวดนี้เข้าเราทำเข้ามา0513ตัวบนตรง จาก051เสร็จแล้วเรามาทำเข้า404ต่อเนื่องนะ งวดที่ผ่านมา หน่วยบนก็ยังเป็นพระเอกเหมือนเดิมทำ1เข้าแต่หลัก10กับหลักร้อยไม่ทำงาน นะเป็นเลข9ใช่นี่นะ591จริงจริงอาจารย์ทำเป็น591เสียดายเลข6กับเลข9โอเคครับเลข1ก็เข้ามาตำแหน่งหน่วยบน อันนี้คือที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อเนื่องไป ในงวดวันที่1ธันวาคมมาดูครับสูตรนี้จะยังคงอยู่หรือเปล่า จะทำสถิติเป็น4งวดหรือเปล่าปกติสูตรปักหลักนี่ยากมากนะ2ดาวนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว เอาลองดูครับหลักแสนครับเลข9บวกหน่วยล่างเลข6แล้วไปบวก042ของที่นะ6บวก9เป็น15เดินหน้า0เป็น15ตัวเดิมใช้เลข5 5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1แม่เลข1อีกแล้วนะแม่แต่เลข1ออกบ่อยบ่อยมากบ่อยจริงๆนะก็สวยสวยเหมือนเดิม นะ591นี่สวย เลขนี้สวยมากนะรอผลลองดูครับเอา1ธันวาคมสถิติ3งวดสถิติ3 9 9งวดนะ9งวดติดแล้ว3ดาวอยู่กับเรามา3งวดนะ ได้เป็นเลข5เลข9เลข1ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวจะไปทำ10ล่างอีกสูตรหนึ่งวันนี้นะพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย